สวัสดีครับ ก็พามาเบิ่งต้น โอ้ ต้นเพิ่นปลาหางนกยูงเนาะ ที่เพาะไว้แต่โดนแล้วเนาะครับเนาะ เอามาไว้ในอ่างนี่ ที่กี้อ่างนี่ก็สิเป็น ถ้าผมเริ่มเฮ็ดคลิปเดี๋ยวเป็นหัดเป็นครีเอเตอร์ใหม่ๆ บ่อนี่หลายท่านอาจสิจำได้เนาะ เพราะว่าผมก็เลี้ยงฮวกไว้อยู่นี่เนาะ ฮวกเขียดอีโม่นะครับ เขียดธรรมชาติเขาก็สิมาไข่ใส่นี่เนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมเอาปลาหางนกยูงมาปล่อยแล้ว ก็เขียดก็บ่ได้ไข่แล้ว ปกติธรรมชาติของเขาก็สิไข่อยู่น้ำนิ่งๆ เนาะ แต่ว่าอันนี้มันมีปลาหางนกยูงเฮ็ดให้น้ำเคลื่อนไหวตลอด เขาก็เลยบ่ได้มาไข่ใส่เนาะครับเนาะ หน้าฝน จั่งมาลุ้นกันว่าเขาสิไข่ใส่ไส ก็มีอีกบ่อหนึ่งอยู่ดอกผมเฮ็ดไว้อยู่ บ่อน้ำนิ่งไว้สำหรับให้เขาไข่ล่ะครับ ปลาหางนกยูงเนาะ ประมาณนี้แหละครับ บ่ได้เห็นสวนโดนแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าผมปลูกต้นหยังไว้แหน่ ครับ เพียวผมก็ตัดชำมื้อวานนี่เนาะ เพียวตัดออกจากนี่ละ ก็ต้นสีดาครับ สีดาพันธุ์น้อย สีดาใจแดงพันธุ์โบราณบ้านเฮาน่ะ ก็เพาะไว้ก็สิเอาไปปลูกอยู่โรงงานอยู่ครับ นี่ก็ไม้แง่ๆ เนาะครับ เอามาแต่บ้านพู้นน่ะมาปลูก ออกหน่อแล้ว บ่ได้ขุด ดึงออกมาแล้วก็มาซำไว้เลยครับ ก็ติดอยู่ ก็ถือว่าโชคดีครับ ก็บ่มีฮากมาจักหน่อยก็คิดว่าสิบ่ติดทีแรก ชำไว้ให้เบิ่งครับ ลำต้นเนาะ ก็เอามาแซม ใบมะกรูดเนาะครับเนาะ นี่ก็กล้าอันนี้ไว้ครับนี่ แมงลักเนาะ หรือว่าผักอีตู่บ้านเฮาน่ะ ก็ใหญ่แล้วก็จั่งสิเอาไปปลูกกล้าไว้ เพาะกล้าไว้อยู่ครับ